มาดูประเด็นการบ้านการเมืองกันบ้างนะคะช่วงนี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจ
คือกัก ใช่
โดยเฉพาะเรื่องของการยุบสภา
คึกคักทีเดียวอย่างที่บอกไปเนี่ยนะฮะหลังจากที่ได้ความชัดเจนในเรื่องนี้เดี๋ยวนะหาเสียงอย่างเต็มที่นายกบอกมั่นใจเท่าไหร่นะ
อืม ค่ะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแคมเปญใหม่ด้วยแคมเปญว่า
ค่ะ ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อค่ะ และอย่างที่บอกไปพร้อม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกไงเวลาลงพื้นที่บอกโอ้อยากให้อยู่ต่อ
ยังไง
อยากให้อยู่ต่อ อะไรอย่างเงี้ยท่านนายกก็บอกว่าถ้าอยากให้อยู่ต่อก็ต้องเลือก
อืมครับ
ถ้าไม่เลือกก็ไม่ได้อยู่ต่ออ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ภาคอีสานที่เมื่อวานไปเปิดตัวในหลายๆเขตเนี่ยนะของรวมไทยสร้างชาติต้องบอกเลยว่าเป็นยาขมสำหรับหลายๆพรรคนะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะใช่
ประชาธิปัตย์เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยจะมีคุณสุทัศน์แถบอุบลนะสุทัศน์เงินหมื่นอะไรต่างๆที่พอที่จะสอดแทรกเข้ามาได้บ้างแต่ถามว่าน้อยไหมยังน้อยอยู่นะ
อืม เสาะเออ ค่ะใช่
ประชาธิปัตย์ยังเข้ามาได้น้อยส่วนมากเนี่ยจะเป็นฐานเสียงของเพื่อไทย
เพื่อไทย
ดังนั้นที่นายกก็บอกก็ถูกนะ
ค่ะ
ถ้าชอบถ้าอยากให้อยู่ต่อก็ต้องเลือกถ้าชอบแล้วไม่เลือกเนี่ย
อืม ก็เลือก ใช่
อ่านะคุณผู้ชมครับก็บรรยากาศก็อย่างที่บอกไปว่า บรรยากาศหลายๆพื้นที่ทุกพรรคเนี่ยเวลาไปลงพื้นที่หาเสียงเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างคึกคักทุกพรรคทีเดียวนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่พื้นที่ภาคตะวันออกนะ
ฮะ
เพราะว่าเมื่อวานท่านไปทั้งจันทบุรีแล้วก็ที่ระยองด้วยนะคะ
อืม ฮะ คือเรียกว่าเอ๊ะประชาชนมาจากไหนเนี่ยคือพรรคไหนไปเนี่ยคนก็เยอะทุกพรรคเลยนะสุดท้าย
ไม่ใช่เกณฑ์
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันคือ
มาเชียร์อืม
อาจจะมาหลายๆพรรคนะคือคนหนึ่งอาจจะมาหลายพรรคก็ได้นะเพื่อมาฟังนโย่บายไงนะอืมอ่ะบรรยากาศดูกันซะหน่อยครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นอกจากใน
ค่ะ ใช อืม
แกนนำของรวมไทยสร้างชาติจะเปิดตัวในพื้นที่ของภาคอีสานแล้วเนี่ยนะครับขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองซึ่งเป็นแคนดิเดตของพรรคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรีไปตรวจราชการนะครับไปจันทบุรีและระยองครับซึ่งท่านนายกก็ได้พูดถึงการทำงานของรัฐบาลโดยเน้นข้อความสำคัญทำแล้วทำอยู่ทำต่อเพื่อต่อยอดสิ่งที่ทำไว้แล้วให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของประเทศส่วนในเรื่องของความพร้อมในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่เชอรี่บอกนายกบอกเลยนะ
ค่ะ อืม
พร้อม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงปฏิเสธที่จะระบุถึงวันยุบสภาโดยสื่อก็พยายามขอคำตอบว่าจะเป็นวันธงชัยวันราชาฤกษ์ในเดือนมีนาคมจริงหรือไม่
ค่ะ อืม
โดยขอทำให้ทำบ้านเมืองให้สงบและประชาชนนั้นมีความสุขก่อนนี่คือสิ่งที่ท่านนายกตอบสื่อครับ
เลือกวัน
ยุบสภาเลิกวันธงชัย
เลิกวันธงชัยไหมไม่ต้องบอกวันก็ได้ค่ะ
จะวันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ ก็เมื่อพร้อมก็เมื่อพร้อมทุกอย่างทุก ทุกกลไกเขาพร้อมมันก็ยุบสภาได้ไง
ตัวท่านนายกตอนนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะท่านนายก
ผมพร้อมห้าร้อยแล้วมั้ง
ห้าร้อยอยากอยากเลือกตั้งเลยใช่ไหมคะท่านนายก
อยากอะ
ค่ะ
นะทะเลาะเบาะแว้งกันนะเลือกตั้งก็วุ่นอีกนั่นแหละทำไมไม่ทำให้เมืองมันสงบเรียบร้อยตั้งแต่วันนี้ ทำไม ไปรู้เรื่องการเปิดทีวีบางช่องเนี่ยทั้งวัน ผมถามว่าบ้านเมืองจะสงบไหมแล้วผมจะทำสำเร็จไหมล่ะแบบนี้ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยคำถามทุกคำถามคำถามไม่มีประโยชน์เลยแต่ผมก็ตอบให้ได้
ครับ
เพราะผมรักท่าน
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อเชื่อว่าช่วงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องตอบคำถามอยู่แบบนี้แหละค่ะเรื่องของการยุบสภาสรุปว่าจะเป็นวันไหนนะคะเอามาดูอีกฝากฝั่งหนึ่งอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้เนี่ยไปหาเสียงช่วยว่าที่ผู้สมัครสสกทมเขตสิบสองลาดพร้าววังทองหลางนะคะก็ไปปราศัยนโยบายที่ทำแล้วแล้วก็จะทำต่อเช่นกันค่ะอย่างเช่นด้านสาธารณสุขนะคะมันคล้องจองกันเลย
ครับ
นะคะการล้างไตฟอกไตฟรีฉายรังสีฟรีผู้ป่วยมะเร็งแล้วก็นโยบายด้านคมนาคมจะสร้างรถไฟความเร็วสูงค่ะ
วันนี้ก็มาเป็น
สร้างจุดเชื่อมต่อการคมนาคมให้ทั่วถึงยกระดับสนามบินทั่วประเทศไทยเป็นสนามบินนานาชาติ
แม่ทัพ ของสนามกทมให้กับพรรคภูมิใจไทยนะครับ คนนี้คงไม่ต้องแนะนำสสของท่านที่
ส่วนในกทมบอกว่าจะเปลี่ยนโฉมรถเมล์บอกว่าจะเป็นรถเมล์ไฟฟ้าแล้วกว่า
เอาละตอนนี้แหละต้อง
หนึ่งพันสองร้อย
แต่
คันก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็น
ในเป็น
สี่พันห้าร้อย
ภาระต่อไปไม่ได้หรอกนะครับมีความเครียดมันก็ก่อให้เกิด
คันทั่วกรุงเทพ หากได้กลับมาเป็นรัฐบาลโอ้
โรคต่างๆขึ้นมาระบบ
ชัดเจนไหม
ครับ
นี้ดีกรุงเทพได้ครับ
ยังไงก็แล้วแต่จะเป็นรัฐบาลไม่เป็นฝ่ายค้านหรือไง
แม้จะเกิดความสงบ
เอ๊ะก็ต้องไปคุยกับพลังประชารัฐก่อน
อ่า
บอกว่าฟอก
นะเพราะเขาบอกว่า
ใช่ค่ะ
ไตฟรีเราก็ฟังว่าฟอกไตฟรี
คุณสมศักดิ์ก็ย้ำพลังประชา
เออ
จริงไม่ใช่ฮะ
รัฐนี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นพรรครัฐบาลนะ
คำว่าฟอกไตฟรีท่านต้องเจาะหน้าท้อง
อ่านั่น
ลุงป้อมก็บอกมาอยู่กับลุงป้อม
เพราะเขา
ได้
ค่ะ
คาดหวังว่าเจาะหน้าท้องแล้วนั่นคือคนไข้ใน
เป็นพรรครัฐบาลแน่นอนสำหรับพลังประชารัฐ
ถึงจะ
ค่ะแต่
ถ้าจำกันได้ถูกไหม
เบิกรู้ระบบ ก็มาถึงเรื่องของผู้สูงอายุอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับ
ก็เนี่ยคุณอนุทินบอกว่า ถ้าได้กลับมาเป็นรัฐบาลก็จะทำต่อเนื่องสำหรับนโยบายที่
ก็สุขภาพท่านที่บ้าน
อืม
วางเอาไว้แล้วก็เน้นหาเสียงค่ะไม่พาดพิงพรรคการเมืองอื่นโดยเฉพาะเรื่องของนโยบายกัญชาที่ถูกสกัดในสภาจากบางพรรคการเมือง
นะครับเพื่อไม่ให้เกิด ความ กังวลท่านไปทำมาหากิน ตามปกติตามระบบ ระบบรู้สึกว่าเรายังแข็งแรงอยู่
ครับ
อันนี้ไม่ต้องบอกว่าใครก็รู้กันอยู่แล้วนะคะขอให้ประชาชนได้ตัดสินใจ
แต่คนที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง ถ้าไปรอคิวเครื่องฉายรังสีเนี่ยบางทีมันไม่ทันเลยนะ
ในการเลือกตั้งหากต้องการให้พรรคได้ผลักดันนโยบายนี้ต่อไปค่ะ
รอ
มาดูอีกพรรคหนึ่งที่ต้องยอมรับนะครับว่าเลือดไหลไม่หยุดยังซิบซิบกันอยู่นะครับสำหรับประชาธิปัตย์ครับต้องจับตาการประชุมใหญ่สามัญของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้นอกจากวาระการรับรองรายงานการดำเนินกิจกรรมของพรรคและเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งแล้วยังมีข้อเสนอของนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคนะครับที่ได้แนะนะครับบอกว่าให้หัวหน้าพรรคเนี่ยเชิญนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคมาช่วยในการหาเสียงซึ่งเรื่องนี้ก็มีเสียงตอบรับจากนายจุรินทร์แล้วนะครับและอีกข้อเสนอคือให้ส่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีให้ครบทั้งสามคนตามที่กฎหมายกำหนดและก็ควรจะมีชื่อของนายอภิสิทธิ์รวมอยู่ด้วยนะครับก็ต้องติดตามถ้าเกิดว่าจำได้เมื่อการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยชื่อเดียวที่ประชาธิปัตย์เสนอคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุในช่วงนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
การที่จะโหวตเลือกนายกก็ต้องในบัญชีที่เสนอ
อืม
ประชาธิปัตย์ก็ยังเป็นคุณอภิสิทธิ์อยู่แต่คราวนี้มีการเสนอว่าน่าจะเป็นสามคนจะได้หรือไม่เดี๋ยวต้องรอช่วงเย็นของการประชุมนะครับสำหรับความพร้อม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นายกรัฐมนตรีระบุนั้นก็ไปสอดคล้องกับตัวเลขของกกต.นะครับที่ได้สรุปจำนวนของจังหวัดที่พรรคการเมืองต่างๆสามารถส่งผู้สมัครได้การจะส่งได้เนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของสาขาพรรคมีสำนักงานพรรคนะครับเพราะว่าเรามีกฎหมาย
อืม
primary vote แล้วนะตอนนี้เอาไปดูเนี่ยหน้าจอนะขณะนี้เห็นไหมครับว่าพรรคใหม่มาแรงก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งที่สามารถส่งได้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยคือรวมไทยสร้างชาตินะครับก็รองลงมานะครับก็คือพรรคก้าวไกลเจ็ดสิบหกจังหวัดประชาธิปัตย์เจ็ดสิบห้าจังหวัดภูมิใจไทยเจ็ดสิบห้าจังหวัดเพื่อไทยเจ็ดสิบห้าจังหวัดเสรีรวมไทยหกสิบแปดจังหวัดและพลังประชารัฐสี่สิบสี่จังหวัดส่วนพรรคการเมืองที่เหลืออีกเจ็ดสิบสามพรรคยังส่งผู้สมัครได้ไม่ถึงสี่สิบจังหวัดอันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาเมื่อวานนี้คือยี่สิบสองกุมภาพันธ์เท่านั้นจากทั้งหมดแปดสิบหกพรรคแสดงว่าพร้อมตอนนี้นี่ โอ้หลายพรรคเหมือนกันนะพรรคใหญ่ๆเนี่ยเกือบๆจะครบแล้วนะ
ค่ะ อืมและที่สำคัญรวมไทยสร้างชาติอยู่ดีๆโผล่ขึ้นมาเลย
ยังเหลืออยู่ ครับ
ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
กระโดด
กระโดดขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นก็ตั้งข้อสังเกตได้เลยว่าเอ๊ะ
ฮะ
เร็วๆนี้แหละ ก็จะมีการยุบสภาหรือเปล่า อ่า
อืมอย่างที่ได้บอกไปว่า primary vote ก็คือว่า ไม่ต้องเลือกนะถ้ากฎหมายครั้งแรกที่ออกมาไม่ต้องเลือกแต่พอมีการแก้กฎหมายใหม่เนี่ยคือสำนักงานพรรคสาขาพรรคตรงนั้นน่ะจะเป็นผู้เสนอว่าในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยจะให้ใครเป็นตัวแทนของตัวเองส่งให้กรรมการพรรคคัดเลือกให้เบอร์หนึ่งเบอร์สองมาถ้าเลือกเบอร์หนึ่งโอเคตามนั้นปล่อยไหลถ้าเบอร์สองเป็นเบอร์สองที่เสนอมาต้องมาคุยว่าเอ๊ะทำไมไม่เลือกเบอร์หนึ่งก็ต้องมีการแต่ถ้าว่ากรรมการบริหารพรรคไม่เลือกเลยทั้งหนึ่งและสอง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องกลับมาเสนอชื่อกันใหม่คงต้องรอดูอย่างที่บอกว่าณขณะนี้ความพร้อม
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมีอยู่พรรคเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือรวมไทยสร้างชาตินั่นเองนะคะ
ครับ